อร์ไพรส์ใหญ่รับท้ายปีกับบอร์ดเกม Death Invitation เชิญมาเชือด เปิดตัว miniature character ทั้ง 10 ตัว ที่บอกได้เลยว่าสายสะสมห้ามพลาด จะเอาไปใช้เล่นเกมก็ได้ จะเอาไปตั้งโชว์ก็ดี มีครบทุก character รวมทั้งพี่นัทปิ่นโต และน้องขนมถ้วย งานนี้เล่นแล้วได้อารมณ์กว่าเดิมแน่นอน เปิดพรีออเดอร์แล้ววันนี้จากปกติราคา 2,500 บาท เหลือเพียง 1,800 บาทเท่านั้น สินค้ามีจำนวนจำกัดและโปรโมชั่นนี้มีถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ ถ้าใครอยากพรีออเดอร์แล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ ไปกดกันได้เลย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พี่นัทปิ่นโตเนี่ยกำลังจะเปิดร้านราเมง มาแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย เกมนี้ชื่อว่า The Ramen Shop ครับ ชอบเหลือเกิน นี่แบบ <laughs> รู้สึกว่าตั้งแต่เล่นเกมผีมานะ ได้ทำหลายอาชีพมากๆจริงๆนะ ร้านขายต้นไม้ทำพาร์ทไทม์ไปอยู่ร้านข้าว ร้านโบลิ่ง คือไปอยู่มาทุกร้านแล้ว ล่าสุดมาร้านราเมงนะครับ Ramen Shop เป็นเกมสยองขวัญจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน demo ซึ่งใน demo จะมีความยาวประมาณ 15-20 นาทีประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูว่าตัวเกมมันน่าสนใจแค่ไหน เพราะว่าพี่นัทเป็นคนชอบอะไรญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่แล้ว จะได้รู้ว่าตัวเต็มมานี่น่าเล่นหรือเปล่า ก่อนอื่นดูแล้ว option มีแค่นี้ไม่ต้องปรับแล้วลุยลุยเลยครับมา ร้านราเมงต้องเป็นทงคตสึด้วยนะของพี่เนี่ยแบบว่าน้ำข้นกระดูกหมู Day 1 วันที่ 1เขาบอกว่า Open Shop นะให้ไปเปิดร้าน ไปพลิกป้ายแล้วก็เปิดร้านรับลูกค้าได้เลย นี่คือเราเริ่มมาเนี่ยเราอยู่ในหลังร้านเลยนะใช่ไหมคำแนะนำเอาน้ำซุปใส่ชามก่อน broth broth ก็คือน้ำซุปนะครับ cook the noodle until soft ลวกเส้นให้นิ่ม จากนั้นเอาเส้นไปวางในชาม จากนั้นก็ใส่ท็อปปิ้ง เติมน้ำแกงลงไป แล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้าได้ ชาชู 2 ชิ้น ต้นหอมเขียว 1 แล้วก็ไข่ลวก 2 โอเค ไข่ต้มหรือไข่ลวกแล้วแต่สูตรเลย บางสูตรก็ใช้แบบ ต้ม บางสูตรก็มาแบบยางมะตอยยางมะตอยหน่อยยางมะตูมยางมะตอยเลย ไข่ยางมะตูมยางมะตอยนี่กินไม่ได้เด้อไหนดูซินี่คือหน้าร้านของเรา คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีผ้าม่านเป็นผ้าม่านไม้ไผ่ถ้าลูดขึ้นก็คือเปิดร้านนะครับแต่ถามว่าเราเปิดเลยไหมขอเช็คก่อนว่ามีอะไรบ้างมีชาม bowl lid อ๋อ lid คือนี่ ที่รองจาน นี่แล้ววางไว้ก่อนอึ๊บ ชามนี่น้ำซุปซุปไก่กับซุป spicy ก็มี2ซุปคือต้องบอกว่าที่เห็นเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำซุปในราเมงเคี่ยวนานมากใช้เวลาเป็น10 ชั่วโมงนะครับนี่คือแบบเป็นสูตรเปิดมาจากก๊อกได้เลยอ่ะแต่แปลว่าต้มข้ามคืนมาแล้ว มีเส้นดิบแล้วก็ที่เขย่าเส้น4หลุมไข่ต้มอยู่นี่แล้วก็ชาชูอยู่นี่พอไหมเนี่ยแค่เนี้ยเปิดร้านเลยฮึบ นี่กูอยู่ในซอยมืดๆน่ากลัวน่ากลัวดูไม่น่าจะมีลูกค้าเอ้ยมีเว้ยกำลังทักอยู่ว่าไม่น่ามีลูกค้าเดินผ่านซอยเปลี่ยวขนาดนี้แต่ร้านเราจะเป็นร้านลับๆนี่ร้านชื่อดังเดี๋ยวนี้คือร้านดังๆต้องอยู่ในซอยแคบๆเปลี่ยวๆเท่านั้นสวัสดีนี่คุณเป็นพนักงานใหม่ใช่ไหมคะเราเลยบอกว่าอ๋อใช่แล้วครับว่าแต่วันนี้รับอะไรดีครับฉันขอราเมงไก่ใส่ชาชูแล้วก็ต้นหอมเขียวด้วยได้เลยครับรอสักครู่นะครับเราเรียนมาแล้วเอาชามใส่น้ำซุปไก่ กืด ลวกเส้นซะหนึ่ง กระหยอง จากนั้นเอาชามมาวางตรงนี้เอาเส้นขึ้นมาเส้นนิ่มยังซืดนิ่มแล้วก็ต้องใส่ ไม่ใส่ไข่เหรอใส่ชาชู2อัน1 2แล้วก็กรีนอาเนียน1หรือว่านี่มันคือฝาปิดวะ เออคือฝาปิดเสิร์ฟ ขอบใจนะโอ้ด้วยความยินดีเลยครับเห็นไหมชามแรกก็ไม่พลาดแล้วแล้วก็ขอให้โชคดีงานใหม่นะคะ อ่าฮะ ขอบคุณครับที่อวยพรนะนี่แปลว่าเราเนี่ยเสิร์ฟถูกใช่ไหมเพราะเขาไม่ได้บอกเอาไข่แต่ถ้าเอาไข่เนี่ยต้องใส่2อันนะโอเคลูกค้าคนถัดมามาแล้ว คนนี้หน้าตาหล่อเหลาโอกาสนั่นเนี่ยนี่หวัดดีดีใจที่ได้เห็นคนหน้าใหม่ๆมาทำงานที่นี่บ้างนะหิวจะแย่แล้ววะเอางี้ ขอราเมงไก่2ถ้วยนะอันนึงใส่ไข่อันนึงใส่ไข่กับหอมอีกอันนึงเอาแค่ไข่กับชาชูไข่กับหอมไข่กับชาชูได้เลยค่ะ ซุปไก่ ลวกเส้น2ก้อน วางก่อน ฮึช จัดไปค่ะคุณพี่ เส้น1เส้น2ไข่กับหอมใช่ไหม ไข่ กับหอมแล้วก็อีกอันหนึ่งไข่กับชาชูไข่2ชาชู2ทำไมกูไม่เอาชามไปวางใกล้ๆเดินมือเป็นระวิงเลยเรียบร้อยค่ะพี่หนูทำไม่พลาดหรอกหนูแบบอยู่มาหลายร้านแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะคุณลูกค้าแล้วก็ น่ารักดีนะเราเนี่ยอุ้ยบ้าพี่มาชมกันอย่างนี้โจ้งๆกันเขินแย่เลยอันนี้กูเป็นผู้หญิงนะเนี่ยสรุปเกมนี้คือเราเล่นเป็นผู้หญิงน่ารักดีเหมือนกันนะน้องเนี่ยพอจะเป็นไปได้ไหมที่พี่จะขอเบอร์น้องติดต่อไว้หน่อยนะเพื่อแบบโทรมาสั่งราเมงกริ้งกรางอะไรอย่างเงี้ยเราเลยบอกไปว่า อย่าดีกว่าค่ะพอดีผัวหนูรออยู่ที่บ้านค่ะเรื่องของมึงเหอะไป นี่ขอเบอร์ก็ไม่ให้ผัวหนูชื่อนัทค่ะเดี๋ยวพี่นัทเขาจะมารับหนูตอนหลังเลิกงานนะคะคนนี้เป็นเหมือนเอเจนต์นะครับแบบน่าทำงานเหมือนผู้จัดการหรือไม่ก็เจ้าแม่แฟชั่นหรือไม่ก็ผู้จัดการส่วนตัวของศิลปินอะไรอย่างเงี้ยแต่งตัวแบบนี้รับออเดอร์ขอ spicy ราเมงใส่ไข่ต้มแล้วก็หอมด้วยนะให้ไวเลยนะฉันมีงานต้องทำได้เลยค่ะ spicy ราเมงหนึ่งที่ค่ะ กูลวกเส้นรอเลยได้ไหม ไหนๆก็ไหนๆละ ลวกแม่งให้หมด spicy ราเมงใส่ไข่กับหอมค่ะ กูยกไว้นี่ดีกว่าขี้เกียจเดินเร็วพอไหมครับพี่ นานจังวะฮะแค่ทำราเมงธรรมดาเนี่ยไปประชุมไม่ทันแน่เลยเนี่ยขอบใจนะ อึดอาดใช่ไหมเอาด่ากูอีก บอกแล้วเขาต้องเป็นระดับ manager วันหลังถ้ามึงรีบมึงก็โทรสั่งให้เขาไปส่งที่ออฟฟิศมึงวันนี้เป็นคุณป้าท่านหนึ่งมิสุกิจังมิสุกิซังท่านนี้ตั้งชื่อให้นี่แม่หนูแม่สาวน้อยดูเหมือนเธอจะเพิ่งมาอยู่ที่นี่ใหม่ใช่ไหมจ๊ะดีจังเลยนะที่คุณซาโต้นะจ้างเธอมาหลังๆมานี่เขาป่วยบ่อยมากยังไงก็ตามฉันขอราเมงไก่หนึ่งราเมง spicy หนึ่งราเมงไก่ฉันขอเป็นใส่ไข่กับใส่หอม ส่วน spicy เนี่ยใส่ให้หมดเลยนะได้เลยฮะ spicy ใส่หมดส่วนอันนี้ใส่แค่ไข่กับหอม ชึบ ไข่กับหอม ไข่ กับหอม ส่วนอันนี้ใส่หมดทุกอย่าง ใส่ทุกอย่างเลยอึ๊บ ไข่สอง ชาชู สักครู่นะครับพี่ คุณมิสุกิซังนี่ค่ะ เสิร์ฟเร็วทันใจเหมือนสายฟ้าโอ้ดูน่ากินจังเลยนะเนี่ยแม่หนูน้อย <laughs> ขอบคุณค่ะรับรองเดี๋ยวฉันแวะมาอีกแน่เลย สบายมากค่ะพี่ทำง่ายจังเลยอะราเมงอะรู้สึกว่าง่ายกว่าร้านอื่นๆที่เคยไปทำนะอย่างเคบับอะไรเงี้ยแม่งแบบวุ่นวายครับ คนนี้ เหมือนจะเป็น ผู้ใหญ่ที่มีฐานะ
นี่ว่าไงแม่หนูฉันเพิ่งทำงานเสร็จมา12ชั่วโมงเต็มเลยนะนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ทั้งวันปวดหัวมากเลยแม่งเกือบตายยังไงก็ตามเอาราเมงไก่ที่ใส่ท็อปปิ้งทั้งหมดมาให้หมดเลยแล้วกันนะ
ได้เลยค่ะรู้เลยว่าพี่หิวเดี๋ยวหนูเตรียมของให้ค่ะใส่ทุกอย่างนะคะ พิเศษหนึ่งกำลังไปเสิร์ฟแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบใจมากนะนี่ว่าแต่เธอขายเครื่องดื่มบ้างไหมอะที่เนี่ยฉันหิวน้ำมากอยากได้ชาเย็น
ขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าร้านเราตอนนี้ยังไม่มีเครื่องดื่มค่ะ
ฉันว่าเธอน่าจะลองขายดูนะมันจะได้แบบลูกค้าเขาจะได้มีน้ำกินด้วยนะ ถ้าหากว่าขายน้ำฉันมาทุกวันเลย
ไว้จะบอกคุณซาโต้ให้นะคะ
ปิดร้าน
เรียบร้อยแล้วถูพื้น นี่ไอ้เหี้ยพ่อมึง ใคร วะ
โทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เธอกลัวนะ
พูดได้สองแบบไปให้พ้นซะฉันจะเรียกตำรวจ ไม่มึงเป็นใครเนี่ยเราเลยบอกว่าฉันจะเรียกตำรวจ
ใจเย็นๆฉันคือพี่ชายของซาโต้
ใครนะคะ
พี่ชายของซาโต้ไงซาโต้ที่จ้างเธอน่ะ
แต่ว่าคุณซาโต้ไม่ได้บอกหนูนะคะว่าคุณจะเข้ามา
ฉันแค่แวะมาดูเธอแค่นั้นแหละ
เราเลยบอกไปว่าตอบได้สองแบบแบบแรกคือหนูโอเคดีค่ะขอบคุณมากแบบที่สองหนูเกือบหัวใจวายแล้วอะตอบแบบที่สองแล้วกัน
เกือบหัวใจวายแบบฉันขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรค่ะ กลับบ้านแล้วไปพักผ่อนได้แล้วเดี๋ยวฉันปิดร้านให้เองเราเลยตอบได้2แบบแบบแรกแน่ใจนะคะแบบที่2คุณซาโต้บอกให้หนูทำความสะอาดก่อนที่หนูจะกลับบ้านมึงเป็นใครก่อนไม่น่าไว้ใจเลยครับจริงๆถ้าแบบนี้ผมควรจะบอกว่าคุณซาโต้สั่งมาแต่คุณซาโต้สั่งให้หนูทำความสะอาดก่อนค่ะก่อนจะกลับบ้านฮ่าฮ่าฮ่าไม่เป็นไรหรอกนะเขาไม่รู้หรอกอีกอย่างหนึ่งฉันมีเรื่องบางอย่างที่ฉันต้องลงมือทำด้วยตัวเองด้วยนะถ้างั้นก็ขอบคุณค่ะทางออกอยู่ข้างหลังนี่เองนะฮะ มึงเชื่อคนง่ายไปป่ะ ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ไม่ได้นะ ไม่ควรครับไม่มีหลักฐานต้องโทรหาซาโต้ก่อนแต่ว่าเกมมันไม่ให้โทรไงมันไม่มีโทรศัพท์ที่ร้านด้วยมึงจะแอบมาแดกราเมงกูเหรอเนี่ยร้านกูก็ไม่ได้มีอะไรนะเงินกูก็เก็บไปหมดแล้ว เอาที่มึงสบายใจแล้วกันงั้นกูไปแล้ว ไว้ติดตามตอนต่อไปนะ ขอบคุณมากที่เล่น demo ของเกมราเมงช็อป นี่อยู่ในช่วงของการพัฒนาแรกๆเลย มีอะไรก็ feedback มาแล้วกันนะ ถ้าหากว่าชอบ demo ตัวนี้กรุณาใส่ wishlist ไว้ด้วยอาศัยให้ เพราะว่าอยากซื้อมาเล่นอยู่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วลุงคนนั้นเขาเป็นน้องชายคุณซาโต้จริงหรือเปล่านะครับ ตัวเกมเต็มยังไม่บอกว่าวางขายเมื่อไหร่บอกว่า coming soon ก็เลยไม่รู้จะได้เล่นเมื่อไหร่นะครับ นี่ก็เป็นเกมหนึ่งที่เราเล่นในวันนี้ไปดูอีกสักเกมแล้วกันนะจ๊ะ มาถึงเกมที่ 2 ในคลิปนี้แล้วนะครับ กับเกม Terminal Terror นะ เป็นเกมผีสั้นๆ เกี่ยวกับป้ายรถประจำทาง ป้ายหนึ่ง หลังจากที่เราขายราเมงนะเรากำลังจะกลับบ้านเรื่องมันต่อกันเรื่องมันต่อกัน เราก็มาขึ้นรถเมล์เดี๋ยวดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นอีก หลังจากเจอคนแปลกหน้าไปแล้วทีหนึ่งตอนนี้ร้านราเมงไม่รู้โดนปล้นเป็นตายร้ายดียังไง แต่ระหว่างนี้เราก็มารอรถเมล์กลับบ้านไปไหนไม่ได้เลย ได้แค่นั่งอยู่ที่นี่ ต้องมานั่งคนเดียวที่ป้ายรถเมล์มีโทรศัพท์ในมือ เห็นบอกว่ารถเมล์กำลังจะมาในอีก 20 นาที บรรยากาศน่ากลัว งานก็เหมือนจะมาถึงทางตัน คนรักคนรู้ใจอะไรก็ไม่มี เฮ้อชีวิตกูมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ย มีเสียงเท้าเดินมาแบบเบาๆ จากที่ไกลๆ มาจากทางซ้ายนะ แต่ผมมองไปผมไม่เห็นใครว่ะ เสียงรถวิ่งไป แต่มีเสียงใครเดินมาจริงๆนะ มันแบบ มาแล้ว เห็นแล้ว เสียงแหวกหญ้ามา ดูมือถือกัน แล้วก็แกล้งมองแบบหางตาเหมือนชีวิตจริงดูมือถือแล้วก็เหลือบไปดู มาพร้อมกับเสียงลม เป็นคุณลุงท่านหนึ่ง แต่เราเป็นผู้ชายนะไม่น่าจะมายุ่งกับเราแต่ก่อนหน้านี้เราเป็นราเมงเราขายเป็นผู้หญิงอยู่นะตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นผู้ชายแล้วแปลงเพศมาแล้วอะ พ่อหนุ่ม นี่ บอกฉันหน่อยได้ไหมว่ารถเมล์ขบวนต่อไปจะมาอีกเมื่อไหร่ผมดูให้นะครับประมาณ3 นาทีครับพี่โอ้ขอบใจมากนะทำไมลุงมาแล้วลมแรงจังเลยครับเนี่ยตอนผมอยู่คนเดียวไม่มีลมสักแอะ awkward สุดๆไม่รู้จะคุยอะไรกันนั่งเงียบๆไป3 นาทีกับคุณลุงแล้วกูก็ขยับอะไรไม่ได้เลยเกมนี้คือขยับได้แค่เมาส์ ลุงแกก็ดูลุกลี้ลุกลน เหมือนรอรถเมย์อยู่ของเรา20 นาทีนะของลุงแค่3 นาทีเองลุงว่างๆไปลองชิมราเมงในซอยมืดดูนะครับผมขายอยู่ทุกคืนเลยมาแล้วรถลุง โอเค นี่ลุงครับลุงไม่ขึ้นรถเหรอครับ อ้าวลุง ไอ้เหี้ยแล้วลุงไปไหนเนี่ย เอาแล้วทิ้งกูไว้กับป้ายรถเมล์นี่กูว่าแล้วลมมันแรงเป็นพิเศษลุงเมื่อกี้ยังถามหารถเมล์อยู่เลยโอ้โหแล้วลมแรงหนักกว่าเดิมตอนนี้ขนลุกสู้เลยเจอซีนนี้เข้าไปแม่งเอ้ยแล้วกูลุกไปไหนไม่ได้ด้วยเมื่อไหร่รถกูจะมาเนี่ยอีก5 นาทีรถจะมาแล้ว มาเหอะ มาเหอะ เพราะว่ากูไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว ขายราเมงก็เจออะไรหลอนๆมาแล้วนี่มาเจออะไรอีกไม่รู้เนี่ย แล้วอยู่ดีลมก็เงียบสนิท หรือว่าลุงแกตายที่ป้ายรถเมล์นี้วะ โอ้โหเสียงจากข้างหลัง โบกรถได้ไหมไปด้วยพี่ เสียงใครมาคุยย่าอะไรข้างหลังวะเนี่ย เสียงมาจากข้างหลังข้างหลังป้ายรถเมล์เลยอ่ะ เฮ้ย What the fuck สายตานั่น โอ้ my god โทรหาใครก็ได้คุยเป็นเพื่อนหน่อยดิ ไม่มีเพื่อนอีก แฟนก็ไม่มี ชีวิต คนทำงานกลางคืนหันซ้ายหันขวาอยู่อย่างเงี้ยไม่มีใครมาโผล่ใต้เบาะไม่เอานะ เกมแม่งระแวงสัตว์เลยตอนนี้คือแบบ มีเสียงอีกแล้วครับ เสียงอะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจ แต่หันไปไหนไม่ได้เลยได้แค่นี้ไม่ซ้ายก็ขวาไม่บนก็ล่างปล่อยกูเหอะให้กูกลับบ้านเถอะนะ รถเมล์5 นาทีมันนานนะวะ เอาดีๆ นี่ระแวงถึงขั้นมองข้างบนเนี่ยกลัวมีตัวอะไรบนหลังคาถ้าเป็นรถเมล์ไทยนะ5 นาทีก็คือมึงรอไปเลยชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอันนี้หวังว่าจะเป็นรถเมล์ที่ตรงเวลานะมาเหอะทรมานสัตว์เลยอะ หมดแล้วศรัทธากูอยากกลับบ้านแล้วเกมคือให้มองแค่นี้อ่ะ นั่นน่าจะเป็นรถเมล์ของฉันละมั้ง ใช่มาเหอะเร็วๆลุกเลย ลุกเลยวิ่งเลย วิ่งเลย ขึ้นเลย ขึ้นเลยเดี๋ยวนี้บัดเดี๋ยวนี้ เย้ โอ้ยขนลุกสู้ไปหมด ขึ้นมาหันบนนี้ต่อ เกมยังไม่ให้เดินนะ ให้หันอีกแล้วหันแค่นี้แต่คิดว่าอยู่บนรถนะปลอดภัยนะแต่รถก็ไม่มีใครเลยนะครับ รถเมล์คันนี้ เงียบจัง กระจกก็มองไม่เห็นอะไร อ๋อมันคือเกม ว้าเกมนี้แม่งห่วยแตกใช่ไหมนึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้อ๋อที่แท้คือเราขายราเมงเสร็จเรากลับมาเล่นที่บ้านแล้วนะเรากลับมาเล่นเกมที่บ้านแล้ว เกมแม่งห่วยว่ะ This game sucks ลุกไปเยี่ยวซะหน่อยดีกว่า เราก็ไปเยี่ยวครับ อ๋อ เยี่ยวเสร็จแล้วแล้วไงต่อ เฮ้ยเหี้ย จบเรียบร้อย เกมกูไม่ได้ห่วย กูแค่รอ jump scare มึง และนี่ก็คือเรื่องราวของ Terminal Terror ครับ จบแบบนี้เลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นคลิปที่รวมเกม 2 เกมที่ 1 Ramen Shop เป็นเกมที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นเกมที่น่าสนใจในเรื่องน่าติดตามเนาะก็เป็น Ramen Simulator ขายของกลางคืน สไตล์ที่เราเคยเล่นกันนะครับ มีปมทิ้งไว้ให้นิดหน่อยใน demo ว่ามีตาแก่คนนึงอ้างว่าเป็นน้องชายหรือพี่ชายเจ้าของร้านเนี่ยแหละ มาป้วนเปี้ยนอยู่ในร้านเรา เกมที่ 2 Terminal Terror ก็เป็นเกมแนวแบบป้ายรถเมล์ล็อกกล้อง อารมณ์เหมือนเกมผีอำมาหันได้แค่กล้อง น่ากลัวนะ ตอนนั่งอยู่น่ากลัวเลยนะฮะ แล้วก็ jump scare ตอนท้ายปิดไปแต่มือผมเร็วกดมันเลยไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ ประมาณนี้จัดไป 2 เกมสั้นๆ ที่มีแนวโน้มว่าจะได้เล่นในช่วงใกล้ๆเร็วๆวันนี้แหละ อาจจะปีนี้ปีหน้าว่ากันไปนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะ พบกันใหม่คราวหน้าทางช่องนัทปิ่นโตจะมีเกมอะไรดีๆมาเล่นให้ดูก็รอติดตามให้ดี แต่วันนี้ปีใหม่แล้ว ขออำนวยอวยชัยให้คุณเนี่ยมีความสุขกันตลอดทั้งปีนี้และปีหน้าเลยนะจ๊ะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะๆเลย วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ